Motion Elements. Motion Elements.
สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ กับการสอนออนไลน์ด้วยวิดีโอการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา สำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง
การป้องกันและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อสุขภาพครับ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อสุขภาพนะครับ
ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การสร้างเสริมสุขภาพ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และนำไปใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองได้ถูกต้องครับ
เพื่อให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ครูขอให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนในการเรียนรู้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ สอง เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือการบ้านนะครับ สาม ทำใบงานและการบ้านจนเสร็จนะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่งในโรงเรียนเปิดภาคปกตินะครับ และ สี่ ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือจากแหล่งความรู้อื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ ครูหวังว่าพวกเราคงพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้หรือดูคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ พร้อมกันแล้ว เราไปชมคลิปกันเลยครับ
เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพต้องอยู่ร่วมกัน เราต้องอยู่ร่วมกันอยู่แล้ว เพราะสิ่งแวดล้อมคืออะไรคะ สิ่งแวดล้อมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหม พออยู่รอบตัวเราแล้ว เราก็ต้องมีสุขภาพที่ดี ต้องมีชีวิต ในชีวิตประจำวันต้องไปไหนมาไหน ไม่ว่าเราจะไปไหน จะกินข้าว ไปโรงเรียน ก็จะมีสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทั้งนั้นโดยสิ่งแวดล้อมจะมีทั้งทางธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็จะมีทั้งที่ดีและไม่ดี ถ้าสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็ช่วยให้สุขภาพกายแข็งแรง และก็สุขภาพจิตดีไปด้วย แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ก็จะทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา ดังนั้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมจึงมีผลต่อสุขภาพต่อไปเรามาดูสิคะว่าสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลดีต่อสุขภาพมีอะไรบ้าง ไปเลย ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถุงผ้าเมื่อใช้แล้วเราสามารถนำไปซักและกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนถุงพลาสติกเมื่อเลิกใช้แล้วก็เป็นขยะ ขยะนี้มันระยะเวลาการย่อยสลายใช้เวลานานก็คือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปี ดังนั้นมันก็เลยเป็นขยะที่ทำให้เกิดโลกร้อนและก็บ้านเมืองสกปรกได้ด้วย ต่อไปค่ะ ทิ้งขยะให้ลงถัง ขยะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค เมื่อเราทิ้งขยะลงถัง ทำให้เราไม่ต้องพบเชื้อโรค และบ้านเมืองก็จะสะอาด โรงเรียนเป็นระเบียบน่าอยู่ ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอน ต่อไปค่ะ จัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบ การจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเนี่ย ก็ทำให้มองเป็นระเบียบสะอาดน่าอยู่น่ามอง ถ้าวางสิ่งของเกะกะ เวลาเราเดินไปเหยียบเนี่ยก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ฮะแมลงสาบอีกจำนวนหนึ่ง
ต่อไปค่ะ ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องนอน การทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นระเบียบ ห้องเรียนเป็นระเบียบ สะอาด น่าอยู่ ห้องนอนก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราจัดวางให้เป็นระเบียบ สะอาด น่านอน มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพ ทำให้ได้สุขภาพเราก็ดีขึ้น เช่นเดียวกัน ต่อไป สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน การสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ และที่สำคัญ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพภาพแรกนะคะ ภาพ ภาพโรงงานปล่อยควันเสียในอากาศ ควันนั้นที่ปล่อยออกไปในอากาศ ก็ทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ เมื่อเราสูดเข้าไปก็ก่อให้เกิดโรคทางระบบหายใจได้ นักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ ทำไมมันจึงผลเสียต่อสุขภาพ ต่อไปเลยค่ะ น้ำเน่าเสียค่ะ น้ำเน่าเสียเนี่ยมันก็ส่งผลต่อทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำนั้น สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วมันก็อาจจะตายได้ในที่สุดก็ส่งผลเสียให้น้ำนั้นเน่า และที่สำคัญประชากรที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแหล่งน้ำนั้น ก็มีผลต่อการบริโภคนำน้ำมาบริโภค เพราะว่าน้ำที่เสียมันก็มีเชื้อโรค มันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ แหล่งเพาะพันธุ์ยุง แหล่งเพาะพันธุ์ยุงในที่นี้ภาพขยะใช่ไหมคะ เกิดจากขยะที่ลงไปในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำนั้นเน่า พอน้ำเน่ามันก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ยุงที่เกิดก็จะทำให้มีเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกนะคะ โรคไข้เลือดออก ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะระบาดมากๆนะคะ เกิดจากแหล่งน้ำนี่เอง แหล่งน้ำที่เน่าเสียก็ก่อให้เกิดโรคระบาด ต่อไปค่ะ ภาพเครื่องบินใช่ไหมคะ เครื่องบินเป็นไงคะ เครื่องบินลำใหญ่ไหมคะ เครื่องบินที่นักเรียนเห็นในภาพ ถ้าเครื่องบินลำนี้บินผ่านบ้านเรา ทุกวันเสียงของเครื่องบินที่ดังมากๆ มันจะทำให้หูของเราเป็นไงคะ เสื่อมสภาพได้ ดังนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการหาเอียบปลั๊กหรืออุปกรณ์นะคะ ป้องกันการเสียงดังเกินไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เกิดภาวะหูเสื่อมนั่นเอง ต่อไปค่ะ การตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่าทำให้สิ่งแวดล้อมไม่สมบูรณ์นะคะ สิ่งแวดล้อมไม่สมบูรณ์เกิดภาวะโลกร้อน พอเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยก็เกิดผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศ เพราะชั้นบรรยากาศถูกทำลายนะคะ ดังนั้นเราควรจะปลูกป่ากันดีกว่านะคะ
เป็นไงล่ะครับนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนคงได้รับองค์ความรู้ บรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับสำหรับในการเรียนวันนี้ คุณครูไม่มีใบงานหรือการบ้านที่จะให้นักเรียนทำหรือปฏิบัตินะครับ แต่ครูจะให้มีใบงานหรือการบ้านในการเรียนในตอนหน้านะครับ ซึ่งครูจะสอนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนคงจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้คุณครูอารมณ์ช่วยเรือง ต้องขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Ocean Elements.